รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล
มาแล้วนะคะ ช่วงเวลาของรักภาษาไทยค่ะ ถ้าไม่เจอท่านอาจารย์เปิ้ลเดี๋ยวไม่ครบ ไม่ได้เลยนะคะ เรื่องราวมากมายที่ท่านอาจารย์เปิ้ลเอามาฝากกันนะคะ ก็เป็นประโยชน์ให้คุณผู้ฟังได้กลับมาทบทวน ได้กลับมาพัฒนาแล้วก็สืบสานสืบทอดนะคะ สำหรับภาษาไทยด้วยนะคะ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีค่ะอาจารย์เปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแล้ว
มาเจอกันช่วงเวลายามบ่ายๆวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ ตอนนี้ใจไปถึงปีใหม่แล้วค่ะ รู้สึกว่าแบบบรรยากาศของแบบการเฉลิมฉลอง การชอปปิง ปาร์ตี้ คือแบบด้วยความที่แบบห้างสรรพสินค้าก็ดี หรือว่าบรรยากาศรอบๆก็ดีค่ะอาจารย์ มันจะทำให้เรารู้สึกแบบช่วงของการเฉลิมฉลองสนุกสนานปาร์ตี้มันก็เลยแบบ เออ ใจมันไม่อยู่กับการทำงาน หรือว่าความเครียดรอบๆตัว กลายแบบเตรียมตัวจะปาร์ตี้สิ้นปีแล้วค่ะ อะไรอย่างงี้
อาจารย์เปิ้ลมีคิวนัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆอาจารย์กลุ่มต่างๆ ยาวแล้วนะคะ
นี่ไง
ยาวไปยันสิ้นปีแล้วนะคะตอนนี้
อาจารย์ยังสนุกอยู่ไหมคะ
มีนะ
สนุกกับการแบบว่า เอ่อ แต่งตัวตามธีมหรือแบบ
อ๋อแต่งแต่งตัวตามธีมอาจจะไม่ค่อยแต่ว่าแต่แต่ว่าบางอ่ะแลกของขวัญเนี่ยมีแล้วหรือว่าเราเตรียมของขวัญไปมอบให้พี่ๆที่นัดกันหรือกลุ่มเพื่อนหรืออาจารย์อะไรเงี้ยค่ะจะมีอ่าช่วงปลายปีเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาของการนัดกับอาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์เปิ้ล
แลกของขวัญ อืม ค่ะ
แต่เราก็จะนัดกันเรารู้ว่าอาจารย์อ่าชอบสีแดงเราก็จะบอกว่าขอให้งานอันนี้ของเราเป็นแบบ red party นะเป็นสีแดงอะไรเงี้ยแล้วก็จะนัดกันทุกปีช่วงปลายปีค่ะ
อืม
อากาศก็จะดีแล้วเราก็จะได้เตรียมของขวัญไปสวัสดีปีใหม่อาจารย์ที่แบบดูแลเรามาตั้งแต่ปริญญาตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบนั้น
ค่ะ อืม
ส่วนถ้าเป็นการนัดแบบกับกลุ่มเพื่อนหรืออะไรเงี้ยเพื่อนมีหลายกลุ่มเนาะกลุ่มแบบ
ค่ะ
มัธยมประถมเพื่อนแบบแก๊งนั้นแก๊งนี้อะไรเงี้ยเราก็จะได้จัดเตรียมของปีใหม่เนาะเล็กๆน้อยๆตามสไตล์อาจารย์เปิ้ลน่ะชอบหาของปีใหม่นี่ก็ของเต็มบ้านแล้วเตรียมไว้แล้ว
อืม <chuckles> ดีงามค่ะ
ใช่แล้วก็แบบอ่ะเดี๋ยวเราก็จะนัดกันกินเลี้ยงตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหลายกลุ่มก็คิวเต็มแล้วพี่นิตาเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
หมายถึงอาทิตย์หนึ่งอาจจะต้องเป็นสักเสาร์หรืออาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มีนัดอืมช่วงเวลาแห่งความสุข
อืม เรียกได้ว่า คือมีกี่สัปดาห์ก็จัดเต็มไปหมดแล้ว นะคะ ของเดือนนั้น
เริ่มหาวันว่างแล้ว
ๆ <laughs>
บางทีเพื่อนก็ถามมาแบบมีคิวหรือยังเดี๋ยวจะนัดทานข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีนานๆเจอกันทีเราไม่ได้เจอกันบ่อยๆแบบบางทีปีนึงจะเจอกันสักสองครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
ดีจัง จริง ๆ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ กับความสัมพันธ์ดี ๆ ที่เหมือนกับว่าเราจะได้มาพบปะ แล้วก็มาแลกเปลี่ยน แล้วก็จะเมาท์กันไม่หยุดนะคะ เพราะว่าที่ไม่เจอกันนาน ๆ ก็มีเรื่องนู้นเรื่องนี้มากมายเต็มไปหมด นะคะ
วัยเนี้ยคุยเรื่องสุขภาพพี่นิตา
<chuckles> <laughs>
เธอเป็นโรคอะไรหรอ โรงพยาบาลไหนดีนะ
เออ <giggles> In trend นะ จะบอกว่า
ใช่ล่าสุดเดี๋ยวที่เพิ่งนัดเจอเพื่อนพอดีเพื่อนเป็นคนเกิดเดือนตุลาคมเหมือนเหมือนกันนะคะ
เออ
ก็เพิ่งนัดไปแล้วก็ก็คุยกันเรื่องเนี้ย
ค่ะ อืม
อ่ะพ่อแม่เป็นยังไงสุขภาพอ่ะสุขภาพเธอเป็นยังไงไหนเข้าโรงพยาบาลไหนหรอหมอนัดอีกทีเมื่อไหร่
อือๆ ๆ <chuckles> สุดจริง อืม เป็นตามวัยจริง ๆ ค่ะ
สนุกสนานกันไปแต่ว่าดีตรงที่เออเพื่อนยังอยู่อ่ะหมายถึงเรายังมีเพื่อนที่แบบนะที่จะได้นัดเจอกันนะคะ
ดีจัง อะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาดี ๆ ส่งท้ายปลายปีนะคะ ที่คุณ คุณก็คงจะมีรอยยิ้ม มีความสุขกับการปรารถนาดีซึ่งกันและกันอะนะคะ และแน่นอนว่าช่วงเวลาของรักภาษาไทยของเรานะคะ ก็ยังมีสิ่งดี ๆ มาฝากกันด้วยค่ะ
อ่ะวันนี้เราจะนำสำนวนไทยที่เกี่ยวกับปลาพี่นิตา
ค่ะ
เราเรามีสำนวนที่เกี่ยวกับสัตว์ตามปีนักษัตรอะไรอย่างเงี้ยเยอะแล้วเนาะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะลามไปตัวอื่นๆ <laughs> วันนี้ก็เลยเอาสำนวนที่เกี่ยวกับปลามาพูดคุยกันดีกว่านะคะว่าเรามีสำนวนที่มีคำว่าปลาเนี่ยในสำนวนไทยของเราเนี่ยสำนวนอะไรบ้างนะคะอย่างสำนวนแรกเนี่ยทุกคนน่าจะคุ้นดีเนาะก็คือปลาข้องเดียวกัน
อืม อ๋อ ค่ะ
อ่าหมายถึงคนที่อยู่รวมกันเนาะพอมีคนนึงทำไม่ดีมันก็จะพลอยเสียไปหมดเลยอะค่ะเราเรานึกถึงแบบการทำเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ก่อนเนาะอ่าคล่องมันคือภาชนะสารสำหรับใส่ปลาค่ะ
ค่ะ
เนาะพอปลาตัวหนึ่งเน่าเนี่ยตัวอื่นๆก็จะพลอยเหม็นไปด้วยเหมือนตกกระไดพลอยโจรไปด้วยกันนะคะ
อืม ค่ะ
ต่อไปค่ะปลาตกน้ำตัวโต
ไม่ค่อยคุ้น
อืมอ่าไม่ค่อยคุ้นสำนวนนี้แปลว่าสิ่งที่สูญเสียหรือหายไปมีค่าเกินความเป็นจริง
อ๋อ
อ่าเปรียบเหมือนเราแบบปลาที่จับได้เนี่ยพอหล่นลงน้ำไปอ่ะถึงจะเป็นปลาตัวเล็กก็อ้างว่ามันตัวโตนะคะอ่านี่ค่ะสำนวนหนึ่งต่อไปค่ะปลาตายน้ำตื้น
คุ้นค่ะ
อ่า อ่าคนที่ทำพลาดเพราะว่าเหตุเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ
แบบมีคำถามอะไรที่มันง่ายๆอ่ะแต่กลายเป็นว่าเอ้าเราตอบไม่ได้ซะอย่างนั้นนะคะก็ปลาก็มาตายน้ำตื้นซะจริงๆปลามันว่ายน้ำเก่งจะตาย
จริง
แต่สุดท้ายว่าทำไมมันมาตายน้ำตื้นล่ะ
ที่ไม่พอ <chuckles>
เนอะเออนะคะต่อไปก็คือปลาติดหลังแหก็คือคนที่พลอยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเดือดร้อนทั้งที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ค่ะ
นะคะติดหลังแหนะหรือบางทีก็ใช้เพี้ยนเป็นแบบติดร่างแหที่ถูกต้องอ่ะก็คือติดหลังแหนะคะ
อืม ค่ะ
ต่อไปค่ะปลาหมอตายเพราะปากอันนี้เป็นสำนวนที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของการพูดด้วยนะคะว่าคนที่พูดพล่อยๆเนี่ยจนเป็นอันตรายแก่ตัวเอง
อืม ค่ะ
อืมมันเหมือนไอ้เจ้าปลาหมอเนี่ยพออยู่ใต้น้ำอ่ะมันจะพ่นน้ำขึ้นมาที่ผิวน้ำใช่ป่ะแล้วแล้วพอคนจะจับปลาเขาเห็นไงเขาก็เลยวางเบ็ดตรงนั้นไง
อื ม โอ้
เนี่ยปลาหมอก็ตายเพราะปากตัวเองนี่แหละ
โฮ อ๋อ
มางับไปเลย
<chuckles> ไม่รู้มาก่อนว่ามันเกิดจาก
นะคะ
เป็นพฤติกรรมจริงของปลาหมอ
อืม ใช
อื่
มันจะพ่นปุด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 ขึ้นมาไง
ม
คนตกเบ็ดเห็นน่ะ
ค่ะ
พอเห็นฟองปุดก็รู้แล้ว อ่า ปลาหมออยู่ตรงนั้น เธอเสร็จฉันแน่
ค่ะ
นั่นแหละ มันก็เลยตายเพราะปากมันนั่นแหละ ก็เลยเอามาเปรียบกับการพูดของมนุษย์นะคะ
อือๆๆ ค่ะ
ต่อไปค่ะ ปลาใหญ่กินปลาเล็ก
อืม
อืม ก็คือคนที่มีอำนาจหรือมีกำลังก็เอาเปรียบผู้ที่อ่อนแอกว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีสำนวนไก่แก่แม่ปลาช่อน
อืม
อันเนี้ยก็คือเอาไปเปรียบกับหญิงมีอายุค่ะ ที่มีมารยาเล่ห์เหลี่ยมมาก สำนวนเนี้ยเขาบอกว่าเดิมอ่ะ เรา เราจะมีสำนวนเนี้ยใช้ว่ากระต่ายแก่แม่ปลาช่อนค่ะ เอามาจากนิทาน
ค่ะ
แล้วก็เอามาเปลี่ยนเป็นไก่แก่แม่ปลาช่อนนะคะ อืม เขาบอกว่าแม่ปลาช่อนน่ะ เขาบอกว่าโบราณบอกว่าปลาช่อนตามธรรมดาไม่ดุค่ะ แต่ถ้าแก่เป็นแม่ปลาวางไข่เนี่ย
ค่ะ
มันจะดุ มันจะกัดคนน่ะ
อืม
เขาเลยเอาไปเปรียบไง ไก่แก่แม่ปลาช่อนนะคะ
อือๆ
เปรียบกับผู้หญิงอ่ะ ซึ่งตามธรรมชาติเป็นเพศที่อ่อนแอไม่ดุร้ายใช่ปะ แต่ถ้าพออายุมากขึ้นน่ะ ก็จะกลายเป็นคนที่มีมารยามีเล่ห์เหลี่ยม มีกริยาจัดจ้านค่ะ
ค่ะ
นะ ก็มาจากแบบธรรมชาติน่ะ ตัวปลา
อืม
นะคะ ต่อไปนะคะ ข้าวใหม่ปลามัน พี่นิตา
อืม
เอ่อ อะไรที่เป็นของใหม่ก็ถือว่าดีใช่ปะ
ค่ะ
ข้าวใหม่ก็คือข้าวที่แบบเก็บเกี่ยวใหม่ๆ หุงแล้วก็จะได้ข้าวสวยเมล็ดนิ่มหอมอร่อย ส่วนปลามันก็คือปลาในฤดูที่ฝนตกชุก กำลังวางไข่
ค่ะ
เนื้อก็จะหวานมันอย่างเงี้ย เขาก็เลยเอาไปเปรียบเทียบกับช่วงเวลาที่สามีภรรยาเพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆ ก็เลยเรียกว่าระยะข้าวใหม่ปลามันนั่นเอง
อืม ค่ะ
นะคะ อะไรก็แรกๆอะเนาะ อะไรก็อร่อยอะไรก็ดูดีนะคะข้าวใหม่ปลามัน
<chuckles>
ต่อไปนะคะ ขุดบ่อล่อปลา
วางกับดัก
อันนี้ เอ่อ คือการลวงอะ ลวงให้คนหลงเชื่อโดยหวังผลประโยชน์จากผู้นั้นค่ะ อันนี้ก็จะมาจากเขาเรียกวิถีชีวิตแบบคนชนบทเลยอะ ที่เขาแบบว่าต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องหาปลาไง ถูกปะ
ค่ะ
เขาก็จะต้องมีกลยุทธ์มีวิธีการอะ ให้ได้มาซึ่งอาหารนะ แล้วก็มีท้องร่องท้องนาอะไรก็เก็บปลาหาปลาจากตรงนั้นอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
มันก็จะมีวิธีการที่จะจับปลาให้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ จับปลาสองมือ
ค่ะ
ก็คือทำ ทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกัน มันก็จะไม่สำเร็จสักอย่างเนี่ยแหละ เพราะว่าการจับปลาเนี่ย ปลามันลื่นน่ะพี่นิตาถูกปะ ตัวปลาเวลาจับเขาบอกว่าต้องจับทีละตัว
ค่ะ
โดยใช้ทั้งสองมือเนี่ยจับให้มั่น
อืม
ถ้าจับพร้อมกันด้วยมือข้างละตัวเนี่ย จับปลาสองมือแปลว่าจับทั้งสองมือนะ
ค่ะ
ปลามันก็จะหลุดไปหมดนั่นแหละ มันไม่มีอะไรเหลือหรอก <laughs> ถูกป่ะ เพราะว่าตัวปลามันลื่น
อืม
เวลาจะจับมันก็ควรจะต้องใช้ทั้งสองมือจับปลาตัวเดียว แต่จับปลาสองมือแปลว่าใช้ทั้งสองมืออะจับปลาสองตัวเลยนะคะมันก็จะชวดไปหมดแหละ
ค่ะ เออ จะได้ยินเข้าคู่กับจับปลาสองมือเหยียบเรือสองแคม
อ่า ใช่ นั่นแหละ
ค่ะ
เวลาทำอะไรเราควรที่จะทำให้มันสำเร็จสักอย่างหนึ่งอะ
อืม ๆ
นะคะ อย่าโลภ
ค่ะ
เนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ชีปล่อยปลาแห้ง อันนี้มีคำว่าปลาอยู่นะคะ แต่เป็นปลาแห้งนะ แปลว่าเสแสร้งว่าเป็นคนใจบุญค่ะ
แม่ชีอะเหรอคะ
อืม
ใช่ไหม? อืม
คือหมายถึงว่าเวลาที่เราปล่อยปลา เราจะ เราจะปล่อยปลาที่มีชีวิตน่ะ ไม่ใช่ปลาแห้งอะ
อ๋อ
ปลาแห้งในที่นี้ก็คือแบบปลาตากแห้งตากแดดอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีชีวิตแล้วอะค่ะ
ค่ะ
มันคือใช้ในเชิงประชดน่ะ คือคนที่เหมือนจะดูว่าเป็นคนใจบุญไปทำบุญ
อ๋อ
แต่จริงๆคือแกล้งทำไง
เออ
ชีปล่อยปลาแห้ง <chuckles> เวลาเราปล่อยปลาเราปล่อยปลาเป็นน่ะ
ค่ะ
เราไม่ใช่ปล่อยปลาที่มันแห้งหรือว่าถูกแบบแปรรูปแล้วถูกปะ
มันตายแล้ว <chuckles>
อื ม อันนี้ว่าเขาก็เอาไว้แบบกระทบก็เลยเปรียบเปรยเนาะ
ค่ะ
ประชดนิดนึงนะคะ อ่ะ สำนวนสุดท้าย ตีปลาหน้าไซค่ะ
อืม เคยได้ยิน ค่ะ
อ่า คือพูดหรือทำให้กิจการของผู้อื่น ซึ่งกำลังดำเนินไปด้วยดีเนี่ยกลับเสียไป คือไซอ่ะ ไซมันเป็นเครื่องสารสำหรับดักปลาใช่ไหมคะ
ค่ะ
การตีปลาหน้าไซก็คือการตีน้ำให้ปลาตื่น ไม่เข้าไปในไซ ก็คือไปขัดขวางอ่ะ ไปพูดไปทำให้คนอื่นที่เขากำลังจะทำอะไรแล้วแบบโอเคกำลังจะสำเร็จน่ะ กลับแบบเสียหายไปนะคะ
ค่ะ
อืม อันนี้ก็เป็นสำนวนที่เกี่ยวกับปลาค่ะ ที่ อ่า อาจารย์เปิ้ลนำมาจากหนังสือสำนวนไทยของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ วันนี้ก็นำเรื่องที่เกี่ยวกับปลาค่ะในสำนวนมาฝาก เดี๋ยววันอื่นๆก็จะเก็บสำนวนที่เกี่ยวกับเรื่องอื่นมาฝากกันอีกนะคะ
ชอบ สนุกมาก แล้วก็รู้สึกว่าคนไทยนี่ช่างคิดจังเลยค่ะ
ใช่แล้วก็เอามาจากเขาเรียกวิถีชีวิตประจำวันนะคะ หรือบางทีก็มาจาก
อืม
อ่า ลมฟ้าอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนใหญ่สำนวนไทยมันจะมาจากเรื่องเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ
นะ สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา
ดีงามนะคะ เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ทบทวนไปด้วยกัน สิ่งที่เราใช้กันมาตลอด บางทีอาจจะเข้าใจบ้าง ไม่เข้าใจบ้างนะคะ หรือเข้าใจถูกบ้าง เข้าใจไม่ถูกบ้างนะคะ ก็ให้ทางอาจารย์เปิ้ลนี่แหละค่ะ ได้มาคอยสะกิดนะคะ คอยบอกนะคะว่า เฮ้ย อันนี้แบบนี้นะ แบบนี้นะ นะคะ แล้วก็จะได้สนุกสนาน แล้วก็รักภาษาไทยไปด้วยกันนะคะ
อาจารย์เปิ้ลอยากจะมาประชาสัมพันธ์รับนักศึกษานะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ ตอนนี้เปิดรับสมัครเทอมหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งที่กรุงเทพแล้วก็ที่สมุทรปราการเลยค่ะ โดยเฉพาะที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของอาจารย์เปิ้ลนะคะ ก็จะมีสาขาที่พร้อมต้อนรับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นสาขาภาษาไทยของอาจารย์เปิ้ลนะคะ แล้วก็ยังมีภาษาอังกฤษธุรกิจ ภาษาจีนเพื่อการสื่อสารค่ะ น้องๆคนไหนที่ชอบทางภาษาก็สามารถมาเรียนด้วยกันได้นะคะ หรือถ้าน้องๆคนไหนสนใจทางด้านศิลปะ เราก็มีสองสาขาด้วยกันนะคะ ก็คือสาขาการออกแบบนิเทศศิลป์และดิจิตอล แล้วก็การออกแบบทัศนศิลป์ค่ะ น้องๆคนไหนที่แบบเป็นสายแบบครีเอทีฟนะคะ สายความคิดสร้างสรรค์ ชอบวาดรูป ชอบทำงานศิลปะก็สามารถมาสมัครได้นะคะ ส่วนถ้าน้องๆคนไหนสนใจการรับราชการอย่างรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ อยากจะเป็นอบต.อบจ.หรือทำงานในหน่วยงานของรัฐก็สามารถเลือกเรียนได้ หรือทางสาขานิติศาสตร์ก็มีเปิดเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งที่กรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการค่ะ ส่วนสาขาที่กำลังปรับปรุงหลักสูตรอยู่ เดี๋ยวกำลังจะเปิดรับก็คือสาขานาฏศิลป์และการแสดง แล้วก็สาขาการจัดการชุมชนนะคะ น้องๆสามารถเข้ามาดูที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยได้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าจะเข้ามาที่ Facebook ครูโซ่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีก็ได้เช่นกันค่ะ หรือจะโทรมาติดต่อที่อาจารย์เปิ้ลโดยตรงขอคำแนะนำก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ยินดีต้อนรับน้องๆอยู่นะคะ มาเรียนด้วยกันค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เปิ้ลมากๆเลยค่ะ
ด้วยความยินดีค่ะ
สัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะ
ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รสริน ดิษฐบรรจง สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี